นะเนี่ย
ที่เรากำลังให้ความรู้วันนี้คืออาจารย์จะแนะนำคนที่ดูหรือเป็น เอฟ ซี ของรายการเราหรือดูไลฟ์สดของเราวันนี้คือถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่จำเป็นหรือ
ครับ ครับ
ไม่ไม่ มันจะต้องไปรับไหมขันเนี่ย
ไม่จำเป็นไม่ต้องไปรับครับผม
ไม่ต้องไปรับ
ครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ดูนี่หมายความว่าเป็นผู้ที่โชค
ไม่จำเป็นไม่ต้องไปรับเลยครับ
กำลัง
ดี
ครับ
กำลัง เอา
ผู้ที่โชคดีที่ที่ได้ได้ดูแล้วได้รู้ความรู้
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมีอยู่แล้วล่ะคนที่
กำลังจะไปรับ
จะไปรับหรือคนที่ฉันเป็นคนทำแล้วจะให้เธอมารับเนี้ย
ครับ อา
มารับอืม
มันจะมีสองแง่คือคนที่แบบอ้าว เฮ้ยอย่างนี้มามาทำให้ฉันไม่มีคนมารับขันเพราะฉะนั้นคนที่กำลังจะมารับไม่ได้ไปรับคนที่กำลังจะ
มาพูดอย่างนี้แล้ว
อืม
ทำให้ไม่มีคนมารับมันจะมีอะไรมีเอฟเฟกต์มีอะไรไหมอาจารย์ต้องบอกงี้ว่า
อืม
เอ่อ ต้องบอกงี้ก่อนว่าทุกอย่างเนี่ยที่ได้ดีที่ได้งามมาเนี่ยเกิดจากความศรัทธาของเราก่อน
ครับ
ถามว่าพวกนี้ช่วยเราได้ไหม
อืม
มันก็มีบางส่วนที่จะช่วยได้หากเป็นเทพเทวาชั้นล่างๆ
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่เถียงครับ
ครับ
แรกๆอาจจะดีแต่ต่อไปฉันก็ไม่รู้ก็ต้องอยู่ตัวใครตัวมัน บางคนรับมาแรกๆเนี่ยกระตุ้นด้วยการสวดมนต์ไง
อืม
ครับ
รับมาแล้วเนี่ย ต้องสวดมนต์ต้องปฏิบัตินะ อ้าว
โอ
เออ ฉันจะรู้แล้วฉันจะบูชายังไง
้ใช่ใช่
อ่า
กับการที่เออไม่ต้องรับนะ อยู่ตั้งใจสวดมนต์ปฏิบัตินะ
ดีกว่าไหม
อ่า
ก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีสัญลักษณ์
ครับ
ยังไงคุณก็ได้ดีอยู่แล้ว อ่ะโอเค อีกกรณีหนึ่งไม่ว่ากัน หากคุณบูชาเทพเทวาองค์ใดองค์หนึ่งแล้วถ้าตั้งมั่นด้วยความศรัทธาและบูชาด้วยความถูกต้อง คุณก็สำเร็จได้เหมือนกัน
ครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ ไม่ว่าจะเป็นรูปปั้น ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ พระศาสดาของเราไม่ได้บัญญัตินะ
ค่ะ
ในเรื่องขันธ์
ว่าต้องบังคับว่าต้องให้รับนะ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างดอกไม้เบ่งบานที่จิตใจ ดอกไม้ธูปเทียนหอมหวนด้วยจิตใจ
ใช่
ประการที่หนึ่ง ประการที่สอง อ่า พระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้บัญญัติให้สร้างรูปเคารพใดๆเลย
ครับ
และไม่ให้บูชารูปเคารพใดๆด้วย
อยู่ที่ใจนะ
นี่คือศาสนาพุทธนะครับผม
อยู่ที่ใจหมดนะคะ
นะ